เก้าสิบเก้ามันบ่ยากหรอกว่าแต่อย่าว่าเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จะเว้าไปอีก มันจะเรื่องยาว
ถ้าไม่ไงบ่ขอผมสิให้เก้าบาทนะไม่ไงขอเก้าสิบเก้าพวกผมก็สิให้
อ่า
กับวิธีการขอ
อ่า
บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามนำแม่เจ้าพ่วงก่อนว่าพ่อใหญ่ก็มักถาม
สาว วันนี้มา มื้อสันวันดีครับวันนี้
โทษทั้งผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายเป็นพี่อยู่หรือทอกัน
โอ้ย
โอ้ย เป็นเจ้าพี่เพิ่นอยู่บ่ พี่เดือนพี่เดือนเนาะโอ้
เดี๋ยวบ่มีปัญหาหรอก
โชคดีโชคดีหลายนะเว้ย
ก็อยู่ห่างกันต่อกันบ่บ่บ่ธรรมดาหรอก
พี่น้องเนาะ บ่ท่านนี่บ่มีปัญหาดอกว่าคือว่า แนวเฮาก็อยู่ต่างบ้านเนาะก็ต้องถามกันแน่บ่ถามว่าไผเป็นอ้ายเป็นน้อง
ก็ธรรมดาต้องถามกันแต่ว่าบ่ถาม
เออแต่ว่าบ่ถามผู้เฒ่าผู้แก่ปานใดเนาะ
บ่ถามก็ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
เออเอาก็จะฮู้โอ้
เอาว่าค่ามัดจำบัด
เออเพิ่น
เอา
มันสิจำหยังเราเพิ่นบักหลาย
ก็ว่า
เอาคนบ่
<laughs> เอาคนเพียงจำไปโดมยังล่ะเอาคนจำไปโดมยัง
อ่ามาจำนี่ท้องจักบาท
ว้าย
ท้องบาทหนึง
เว้าเว้าเดี๋ยวนี้เว้าเดี๋ยวนี้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วแล้วแม่นบ่
เงินเงินมีบ่ เงินหลายปานใด
แล้ว
ตกลงกันล่ะ
ตกลง
เฮาบ่ขอเว้าจักหน่อยบ่
ผู้เรื่องก็พ่อใหญ่มัน
ทองบาทหนึงกับเงินสามหมื่นเพิ่นสิมามัดจำ
บ่เป็นหยังตัว
บ่
เออเพิ่นว่า ไม้ให้ให้ขอนจะฆ่าไม้หน้าให้ขอนจะป้องเนาะ ตัว
เสียหน้าอีก
เออแต่บ่ไม้ใบกามาก็สิวินดวงมันก็
ยังมาในป่า
ตามที่ตามห้องมาจำแล้วพอเนาะ
ครับครับครับ
ว่ากันไป
ตามที่ตามข้อกันละ
ค่าสินสอด
ทั้งนั้นทั้งนี้อุ่นใจน่ะนะ
หรือว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไปกันฟังไปตกลงกันแล้วเนาะพ่อใหญ่
อีพ่อแม่มา
จำเฝ้าจำเฝ้าเมื่อเขาไปหดสวน
นะ
เนี่ย
ว้ายว้ายบ่เมื่อง่ายเด้มื้อนี้บ่ได้กินข้าวบ่เมื่อเด้
สวนอยู่ตอนนี้
โอ้ยเอาคนเบียกมาเนี่ย
อ่า
เอาคนเบียกมาเอาคนเบียกมา
หดเบิดมืออยู่บนถั่ว
โอ้ย
โอ้ย
สวนกับพวกใหญ่
นี่นะพ่อแม่เพิ่นนี่
โอ้
พูดแม่พูดพูด
เอามาโลดเอาเอาเลย
อ้าวว้าว
เอาเมือง
ขอสินปกขอเงิน
เออมีอย่างไรเราในแม่ให้จดแนวแม่เอ้ย
เอาสิ่งที่หลายอย่าง
เออให้จดน่ะมันจะติดจำได้
ไหม
เออเอานั่นล่ะระบุมาโลดนี่ว่า
เออ
สินไหม
เออ
จักจักผืนน่ะ
ผมเอาเงินกันสิผืนเดียวนะ
โอ้ปก ผืนเดียวบ่
บ่เป็นหยังหรอกบัดทางฮอดมือมันจะมาเว้ามันสิบ่ทันกันมันมีประสบการณ์แล้ว
เออแม่นแม่นความเล่า
เดี๋ยวมีหยังแน่รายการให้ให้เว้ามาเลย
อ๋อ
อ๋อ
เออเว้ามาโลดให้
อ่า
แน่เขียนใส่รายการมาดี
เอาเอาให้ลูกชายที่ละวะ
ท่องนี่เนี่ยมือ
เด้ออัน
ท่องนี่เขาจะมันเลย
กูเท่านี้เด้อย่าเท่านี้เขียนไว้
มันเลยมันเลย
มันเลยมันเลยของเลย
เงินสดสามหมื่นแต่ว่าท่องก็เปลี่ยน
กูกัน
ใจสวมใส่เลย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวสวมเลย
แม่
สวมเดียวนี้เลย
สวมเดียวนี้เลยนะถือว่ามัน
สวมเลย
สวมแหวนเบิ่งเอามือกล้องเด้อ เดี๋ยวเอาเพิ่นมามันเด้อ
เขามาทางไหนเขามาทางไหนพี่
เข้ามาในพี่เข้ามาในพี่
เอ้ามานั่งข้างๆพ่อใหญ่ร้องจึงเป็นตะถือกันอยู่ขวด
โอ้ย
บ่ได้ความตั้งใจของผมมาแบบง่ายๆ
ครับกะเจ้าบ่าวกำลัง
อายุ
เตรียมแหวนกับ
มัก
สร้อย
ง่ายๆคือกันนั่นแหละโอ้ยากเนาะ
มือกองท้ายแล้วบอกสิสวมแหวนบ่บัดนี้
เออสวมแหวน
สวมแหวนก่อนเนาะ
สวมแหวน
สวมแหวนก่อนเอา
ไอ้สู้เมื่ออยู่บ่หลาน
อย่า
อย่าไปถอดปี้ถิ่มด้วย
ซอยมันยังซอยซอยอะซอยอีก
ผู้ชาย
เออมันซอยอีก
เนี่ย
โอ้
โอ้ตาถึง
ได้ดูเคยรอเนาะ
โอ้ยหลานเคยคือหล
เออ
หลานสาวก็งาม
นั่นแล้ว
ไม่เท่ามันยังขาเบิ่งมันยังลง
ป้าครับผมถึงเนี่ย
ขาเบิ่งหลานเคยมันลงมาลงมาใหม่ลงมาใหม่ได้ได้
อ้าวได้แล้ว
ลงไม่ดีจ้ะ
ยิ้มสวยๆหน่อยยิ้มสวยๆหน่อย
ถ่ายถ่ายขอส่อง YouTube เด้อตัวนี้เด้อฝากกดติดตามนำเนี่ย
บอกว่ามันดำค่ะดำหันหนาไปทางหนาบ้านเลยปะคะเพราะว่ามันมันดำ
โอ้มันมัน
ย้อนแสงค่ะ
ย้อนแสง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทายอันนั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เจ้าสาวสวมให้เจ้าบ่าวก่อน
เอาเอา
ให้เพิ่นนับการที่สอบกันจะกินแต่ครับจะทายครับ
อืม
เดี๋ยวรายการนี้นิดนึงตอนนี้วิธีการ
มีแนวจะร้องมันบ่เนาะ
เอาพ่อใหญ่รับเงิน
ยกให้
เงิน
เออนับเงิน
นี่เด้อคือเงินสามหมื่น
เออ
นี่ก็นับมึงก่อน
เออนับก่อน
พ่อใหญ่
เงินมัดจ
พ่อใหญ่นับ
ได้ละสีเติมพ่อใหญ่บ่เติมแล้วผมเติม
ไม่รอเลยซื้อบัตร
ำครับก็ตอนนี้กำลังนับ เงินมัดจำเนาะสามหมื่นมัดจำสามหมื่นกค่าดองก็สามแสนทองหนักบาทหนึ่ง
ครับ
เป็นเป็นตัวเงิน
คือมัดจำไว้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
รับรับทราบตามนี้
หอดมือแจ้งมือยังเอา
เออส่วนนั้นแม่นแม่นแม่น
ครับ
พี่ทอนี่ตัวเขาบอกความจากันยังตามมาก่อนคันขอแล้วมื้อใดโลกมันสิแดง คือคือสาระเด้นี่เนาะแม่นบ่บ่ว่าได้บังคับเด้เจ้าพ่อมื้อใดบอกว่าจะว่าถ้าจะ บ่ทันพร้อมเนาะก็ให้เว้าสู่กันฟังเดือนนั้นเดือนนี้แน่ก็เว้าแน่จังหน่อย
ปีนี้บ่พร้อมนะ
เออครับบ่เป็นหยัง
<laughs> จะโดน ว่าไม่ต้องตกใจแต่วะ
เสียมือว่าเอาปี
เอาพี่ดาวพี่ดา
จะได้ย้อนง่ายหมูเฮาเนาะ
ยัง
เออเอาปีหน้า
เข้าหามือให้ได้กับบ่ท่าน
เอาปีหน้าเอาปีหน้า เออเดือนไหนก็คันพร้อมมันจังเข้าพี่เข้าน้องตัวเนาะ
เอาพี่นาบนนา
เออพี่นาพุ่นนะ
พี่นาก็บ่โดนดอกพี่นา
ขับกันบ่ได้หรอกตัวนี้
คือหมายความว่า
บังคับกัน
มื้ออื่นมื้อกับพี่นาแล้ว
ของของของฝ่ายนี่ตกลงกันได้มือสันวันดีแต่จังบอกข่าวหมู่ที่เฮาเนาะ
เดือนหนึ่ง
ครับ
เอาซะเนาะ บ่บีบบ่คั่นบ่บ่ต้องต้องตั้งต้องตั้ง
โอ้ยขั้นไม่มี
ที่ บ่ มันบ่ต้องฮอดตอนคัน ตอนนี้หมายความปล่อยอันนี้เพิ่นโอกาสเพิ่นเต็มที่ก่อนเพิ่นพร้อมมื้อใดทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยกันถูกต้องนะเนาะก็จังบอกข้าวพี่ข้าวน้องเฮาก็จังสิมาร่วมนำใหม่
บอกมาได้เขาก็บอกกันเอง
เออจังให้เพิ่นได้เวลา
เขาบอกกันอีกไงเขาบอกนั่นนี่แม่
แต่ว่าพี่นาก็พี่นาก็ใส่เดือนนึงเลยเนาะก็ดี ตอนนี้มันอยากได้แห้งเลย
มันเป็นสองคำอยู่คำไปบอกคำสี่กับเดือนหก
โอ้ สุดยอดเลย
อ้าวครับบัดนี้พิธีจบแล้วเนาะอ่าครับก็ตอนนี้พิธีมันก็จบลงแล้วเนาะ
ท่านที่โทรมาหาใหม่
เออก็บ่เป็นหยังได้บ่เป็นหยัง
แล้วพี่นายเท่ละ
แม่พี่นา บ่ให้เกินพี่นาเนาะ
บังคับกันยากบ่ได้
นี่นี่บ่เป็นครับครับ
พร้อมพร้อมเท่านั้นแหละ เอาบ่พร้อมก็เสียใจ
ครับพี่น้องเอาไว้จำไหนครับ พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ปีนี้ที่ไหนก็บ่ทัน